วันนี้เรามาที่สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์นะครับ มาเจอท่านผอ.นะครับ ขออนุญาตท่านผอ.แนะนำชื่อแล้วก็สถานที่แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับสถาบันคชบาลนะครับ
ครับเอ่อกับผมว่าที่พันตรีอภิชาติจิตามงคลนะครับผู้อำนวยการสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ครับ เอ่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับเอ่อในสังกัดองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ก็ จริงๆแล้วผ่านตรงนี้เรื่อยๆ เห็นมีรถจอดมาจอดท่องเที่ยวหรือว่าทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อ๋อก็คือของหน่วยงานของเรานะครับเป็นหน่วยงานที่ เอ่อมีภารกิจนะครับในด้านในด้านการอนุรักษ์และบริบาลช้างไทยนะครับและก็เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับช้างนะครับให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไปตลอดจนเอ่อมีบริการในการรักษาพยาบาลช้างที่เจ็บป่วยนะครับมีโรงเรียนเอ่อเรามีโรงพยาบาลช้างมีโรงเรียนฝึกเอ่อควานช้างและช้างนะครับเพื่อ เอ่อแล้วก็มีกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวมีบริการ อ่าที่พักนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวฮะ
ครับ ตำแหน่งที่ตั้งก็คืออยู่ข้างถนนทางขึ้นลำปางเชียงใหม่
อ๋อ ใช่ครับอยู่เอ่อริมทางหลวงอ่าแผ่นดินหมายเลขสิบเอ็ดฮะที่ประมาณกิโลเมตรที่ยี่สิบแปดฮะ
ครับก่อนถ้าใครไปเชียงใหม่บางทีก็เห็นกิจกรรมข้างนอกเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้ก็คือการเข้ามาจะต้องติดต่อล่วงหน้าอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ ก็คือ walk in ก็ได้ฮะคือเจอปุ๊บเลี้ยวเข้ามาเลยก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้หรือจะติดต่อทางเอ่อหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ครับหรือจะทางเอ่อ
ครับ
อินเทอร์เน็ตนะครับที่
เข้ามาที่
อ่า ดับเบิลยู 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 ครับอ่าไทย อ่าที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยครับเราเราพิมพ์ ในอินเทอร์เน็ตว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้วครับ
ก็ขึ้นแล้ว ครับแล้วเรื่องของการให้บริการสาธารณะทุกวันเนี่ย มีคนเข้ามาทั้งไทยและต่างประเทศมากน้อยขนาดไหน
ก็ปีหนึ่งก็ประมาณเอ่อ ภาพรวมนะครับก็คือแสนกว่าคนครับประมาณแสนสามหมื่นแสนสี่หมื่นคน
ครับ ไม่น้อยเลยแล้วเราบริหารจัดการยังไงมีช่วงเทศกาลท่องเที่ยวแล้วก็ช่วงเวลาปกตินี่แตกต่างกันก็คงจะต้องมีคนเข้ามาจำนวนที่แตกต่างกันอันนี้เราบริหารจัดการยังไงบ้าง
ครับผม อ๋อครับก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาในการบริหารจัดการครับเพราะว่านักท่องเที่ยวจะมีมากก็คือในช่วง high season นะครับแต่ว่าช่วงเวลาปกติที่ เอ่อนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมีน้อยเนี่ยก็จะเป็นเอ่อนักเรียนนักศึกษาครับในพื้นที่ภาคเหนือนะครับที่จะมาชมมาศึกษาดูงานครับ
ระดับไหนบ้างที่ว่าเข้ามาหรือว่าทุกระดับตั้งแต่ชั้นเด็กเล็ก
คือตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยครับเด็กเล็กเตรียมอนุบาลจนถึงระดับผู้สูงอายุครับเพราะว่าผู้สูงอายุที่อายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยเอ่อจะสามารถเข้า
อ่า
ใช้บริการที่นี่ได้ฟรีฮะคือในการเข้าชม สถานที่และการแสดงของช้างนะครับกิจกรรมท่องเที่ยว
ครับก็คือช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่ที่เป็นสัตว์ประจำชาติแล้วก็ใช้ใน ยุทธหัตถีนะครับ แล้วก็ใช้ในการสงครามในอดีต
ครับ
ประวัติความเป็นมาถึงได้มาเป็นสถาบันคชบาลแห่งชาติ
ก็คือสถาบันคชบาลแห่งชาตินี่คือเริ่มต้นจากการที่สมัยก่อนนะครับ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เนี่ยมีภารกิจในการทำไม้
อ๋อ
ป่าบกนะครับทั่วประเทศนะครับ ก็ เราใช้ช้างในการชักลากไม้ครับ คือ ในการเคลื่อนย้ายไม้จากในป่าออกมา สู่เส้นทางลำลอง ซึ่งรถจะ ชักลากออกมาใช้ประโยชน์ได้ฮะที่รถเข้าไม่ถึงเราใช้ช้างลากออกมานะครับ
ไม่ถึง ครับ
แล้วก็ ต่อมาเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อำนวยคอวนิชนะครับ ในขณะนั้น นะครับอดีตท่านผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ ท่านได้ก่อตั้งโรงเรียนฝึกควานช้างฝึกลูกช้างขึ้นนะครับ ที่บ้านปังละ
ครับ
อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ เมื่อ สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อจะเอาลูกช้างเล็กๆเนี่ยครับที่ซึ่งถ้าติดตามแม่ไปชักหรือพ่อไปชักลากไม้ในในป่านะครับ ก็จะเป็นอันตรายนะครับ ซึ่งจะถูก ซุงกิ้งทับมั่งงูพิษขบกัดหรือสัตว์มีพิษเนี่ยครับ เพราะว่าช้างเล็กนะครับ ก็นำลูกช้างมารวมกันแล้วก็ฝึก ฝึกทักษะการทำไม้ให้เขานะครับ แล้วก็เพื่อจะดูแลเขานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ภารกิจด้านการทำไม้ ถูก สัมปทานนะครับ ปิดลงเมื่อปีสามสอง สองห้าสามสองที่เราปิดสัมปทานทำไม้นะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ศูนย์บริบาลช้างที่บ้านปังหลาเนี่ยนะครับ ที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก็ ถูกโยกย้ายมาตั้งที่สถาบันคชบาลแห่งชาติแห่งนี้ที่อำเภอห้างฉัตรนะครับ ก็ เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็สถาปนาขึ้นเป็น สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาครับ
วันนี้ก็เรียกว่าศูนย์แห่งนี้ก็นอกเหนือจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในการทำอุตสาหกรรมป่าไม้ก็มาให้เกิดประโยชน์กับ ประชาชนทั่วไปทั้งมาเรียนรู้มาดูเรื่องของสาธิตเรื่องกิจกรรมต่างๆปัจจุบันนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างแล้วก็ช่วงวันเวลาที่สามารถที่จะเข้าชม
ครับ ครับก็กิจกรรมของเราก็จะมีทุกวันครับไม่ไม่ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ก็คือ การการสาธิตการ แสดงของช้างนะครับ ซึ่งรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมๆ ของเราไว้นะครับ เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษานะครับ ก็จะมีอยู่สามรอบนะครับ ก็คือรอบเช้าก็จะสิบโมงเช้านะครับ แล้วก็สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วรอบบ่ายก็ บ่ายโมงครึ่งครับ
คือเช้านี่สองรอบถ้าใครมาช่วงเช้าทันก็สิบโมง
ครับ แล้วก็ก่อนการแสดง สิบโมงเนี่ยประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า ก็จะมีกิจกรรมช้างอาบน้ำนะครับ คือช้างจะลงไปอาบน้ำนะครับ เป็นการแสดงให้เราดูด้วยนะครับ ในการทำความสะอาดช้างนะครับ
ครับแล้วบุคคลภายนอกนี่จะร่วมกิจกรรมอะไรยังไงก็คือนอกเหนือจากการชม
ก็หลังจากมาชมการแสดงช้างแล้วก็จะมี การอาคารนิทรรศการอะไรต่างๆนะครับที่เราจะไปชมได้นะครับแล้วก็ จะมีให้เราฝึกครับฝึกเรียนรู้ฝึกใช้ชีวิตกับช้างนะครับอาจจะทดลองเป็นควานช้างสมัครเล่นอะไรพวกนี้นะครับครับ
อ๋อครับผม แล้วก็เห็นอาคารตรงนี้เรียกว่าอาคาร
อ๋ออาคารที่ อยู่ปัจจุบันคืออาคารกัลยาณิวัฒนาการุณนะครับเป็นเป็นที่ทำการและเป็น ห้องแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับช้างนะครับเกี่ยวกับ ช้างที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็
ครับ
จะมีห้องประชุม สำหรับ คณะที่จะต้องการเข้ามาประชุมดูงานหรือสัมมนาดูงานนะครับเพราะว่าเรามีห้องประชุมให้ให้ให้บริการและมีอาคารสถานที่ที่พักนะครับเรามี รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทช้างไทยเนี่ยก็จะมีบ้านพัก บริการอยู่ยี่สิบหลังนะครับแล้วก็อาคารที่พักศูนย์การเรียนรู้ช้างไทยก็จะมีทั้งหมด สี่สิบห้องครับแล้วลักษณะก็เป็นอาคารคล้ายๆโรงแรมนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็บ้านพักแบบโฮมสเตย์ก็มีอยู่สิบหลังครับที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวหรือผู้สนใจที่จะมาใช้บริการสถานที่ในการจัดฝึกอบรมหรือจัดสัมมนาอะไรต่างๆนะครับสถานที่ที่นี่
ครับ ครับเห็นว่าลำปางเนี่ยเขาบอกว่าลำปางหนาวมากจริงๆแล้วช้างเนี่ยก็มีกระจายอยู่ทั่วทุกทุกภูมิภาค
ครับ
ประเด็นที่เอาศูนย์มาอยู่ที่ลำปางเนี่ยได้เป็นผลดีหรือผลเสียอะไรยังไงบ้าง
ครับคือคือแหล่งดั้งเดิมของเราก็คือเรามีโรงเรียนฝึกควานช้างนะครับฝึกลูกช้างเนี่ยอยู่ที่บ้านปังหละนะครับก็อยู่อำเภองาวจังหวัดลำปางอยู่แล้วแล้วสถานที่คับแคบเราเลยย้ายมาตั้งที่อำเภอห้างฉัตรนะครับณสถานที่แห่งนี้ ในการดูแลช้างนะครับก็จะมีช้างของเราเนี่ย คือรวมทั้งช้างต้นนะครับซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงโปรดให้มายืนลงอยู่ที่โรงช้างต้นที่ สถาบันคชบาลแห่งชาตินี้นะครับก็มีด้วยแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสาม เชือกครับ
ครับ
ครับ
ถือว่า รวบรวมช้างมาอยู่ที่นี่ค่อนข้างจะเยอะ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นช้าง ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เองนะครับแล้วก็ ช้างต้นของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับและ อีกอันก็คือช้างของกลางนะครับซึ่ง เป็นช้างที่ถูกจับกุมในขณะที่กระทำผิด ตามกฎหมายป่าไม้หรือกฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับแล้วก็ทางพนักงานเจ้าที่เช่นกรมอุทยานแห่งชาตินะครับและกรมป่าไม้ก็ส่งมาเลี้ยงดูที่ให้องค์การป่าไม้เป็นผู้เลี้ยงดูนะครับ แล้วก็จะมีช้างอีกประเภทคือช้างบริจาคคือช้างที่ เจ้าของไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้นะครับก็อาจจะเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงหรือช้างที่เคยก่อเหตุ อาละวาดทำร้ายคนหรือฆ่าคนตายอะไรพวกนี้ครับก็จะส่งมาให้สถาบันคชบาลแห่งชาติดูแลเลี้ยงดูนะครับ
ครับนอกเหนือจากการกิจกรรมเหล่านี้เรามีเรื่องของการดูแลเราเฉพาะดูแลเฉพาะช้างที่นี่หรือว่าเราสามารถที่จะไปให้บริการดูแลช้างที่ บริการเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเขตที่อื่นเช่นอยุธยาสุรินทร์หรือว่าภูเก็ตอะไรยังไงได้บ้าง
อ๋อคือเราไปดูแลทั้งหมดนะครับคือเราได้รับงบประมาณสนับสนุน ในการดูแลรักษาช้างนะครับคือกรณีที่ช้างเจ็บป่วยเรามีสัตวแพทย์สัญจรนะครับเรามีโรงพยาบาลช้างอยู่สองแห่งนะครับคือที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางหนึ่งแห่งนะครับคือโรงพยาบาลช้างลำปางและอีกโรงนึงคือโรงพยาบาลช้างกระบี่อยู่ที่จังหวัดกระบี่
ครับ ครับ
นะครับซึ่ง จะออกไปดูแลช้างเจ็บป่วยต่างๆตามโครงการสัตวแพทย์สัญจรนะครับหรือกรณีที่มีเคสเจ็บป่วยหนักเราก็จะเคลื่อนย้ายช้างจากแหล่งที่อยู่ของเขานะครับไม่ว่าตามปางช้างหรือตามที่ช้างอยู่นะครับมารักษาที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดถ้าโซนภาคใต้เราก็จะเคลื่อนย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลช้างกระบี่ถ้าโซนภาคเหนือเราก็จะเคลื่อนย้ายมารักษาที่โรงพยาบาลช้างลำปางนะครับ
ครับเห็นกิจกรรมมากมายเลย
ครับ
นะฮะแต่ว่าที่อดไม่ได้ก็คือว่าอยากจะให้ท่านผอ.เนี่ยฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้ถ้าผ่านมาเขตลำปางที่จะขึ้นเหนือถ้ามีเวลาแวะมาเที่ยวชมเชิญชวนให้มาเรียนรู้ตรงนี้นะครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่ รับชม รายการทางช่องนี้นะครับก็ หากมีโอกาสเดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดลำปางหรือเป็นเส้นทางผ่านขึ้นไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับริมถนนหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับก็ สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมกิจกรรมหรือการทำงานของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวกับการดูแลและบริบาลช้างนะครับซึ่ง เรามีช้าง ทั้งช้างที่แสดงกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วเป็นแหล่งที่เรียนรู้เกี่ยวกับความประวัติความเป็นมาของช้างนะครับตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับและ การรักษาพยาบาลช้างที่โรงพยาบาลช้างลำปางนะครับก็จะมีช้างเจ็บป่วยเนี่ยที่เข้ามารับการรักษาอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่สถาบันคชบาลแห่งชาตินะครับได้รับความกรุณาจากท่านผอ.อภิชาตินะครับจริงๆแล้วท่านนี่จบวรรณศาสตร์แล้วก็จบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้ขึ้นมาบริหารสามารถที่จะเกื้อประโยชน์ให้ความรู้ให้การศึกษารวมถึงพัฒนาเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่มีมาอยู่แล้วและท่านดำเนินการเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะฮะได้ยอดเยี่ยมเลยครับวันนี้เรามาเยี่ยมที่ศูนย์คชบาลแห่งชาติวันนี้มีโอกาสมาเที่ยวมาเยี่ยมชมกันครับ